สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แป้งจะพาทุกคนล่องใต้ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตามมาเลยค่ะ เขื่อนเชี่ยวหลานมีอีกชื่อหนึ่งว่าเขื่อนรัชประภาค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะที่เรามองเห็นก็คือจะเป็นเขื่อนขนาดใหญ่มาก ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนแล้วก็ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็แหล่งผลิตไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย โดยถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ มีทั้งแบบค้างคืนแล้วก็แบบ one day trip สามารถเลือกได้เลย ถึงแล้วค่ะ ที่พักของแป้งแพภูตะวันค่ะ ที่นี่จะมีห้องพักสองแบบ คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบแคปซูลค่ะ ส่วนห้องน้ำจะถูกแยกออกไปอีกโซนหนึ่งเป็นห้องน้ำรวม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพภูตะวัน อันนี้เป็นห้องพักที่แป้งพัก จะเป็นฝั่งที่เป็นแคปซูล ในห้องก็จะมีเตียงมีพัดลม ที่นี่ไม่มีแอร์ แล้วก็หน้าต่างมีสองฝั่ง เป็นบรรยากาศห้อง เละมาก <laughs> แล้วก็ข้างหลัง ไม่ใช่สิ อันนี้คือข้างหน้า แต่ว่าประตูที่เราเข้าจะเข้าจากทางข้างหลัง
ช่วงที่เก็บของอยู่ในห้องก็เลยแอบวางกล้องถ่ายสามีไว้ค่ะ สนุกเชียว <laughs> หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยก็ทานอาหารกลางวัน พักผ่อนตามอัธยาศัยมีทั้งเล่นน้ำ พายเรือ อย่างแป้งคือนั่งอยู่เฉยๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ พอช่วงเย็นๆปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราเนี่ยไปเที่ยวชมเขื่อนด้วยเรือกันค่ะ จะเป็นการเก็บบรรยากาศในของช่วงเย็นวันนี้ โดยรูทที่เขาจะไปเขาจะไปเป็นรูทที่ออกจากแพทางซ้ายอะค่ะ แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีก็คือวนมาทางขวา ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการเดินทางค่ะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เราใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลย คือมองไปทางไหนก็สวย สวย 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 แบบถ่ายรูปไว้เยอะมาก ก็จะมีทั้งรูปวิดีโอแต่สเปะสปะปนไปปนมา เพราะถ่ายไว้เยอะจริงๆ ก็เลยเอาลงไม่ค่อยถูกค่ะ พยายามดึงมาให้น้อยที่สุดแหละ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ที่นี่ไฮไลท์เลยก็คือกุ้ยหลินเมืองไทยหรือว่าเขาสามเกลอค่ะ พอไปถึงบริเวณนั้นน่ะ ในหัวเรือก็จะจอดให้เราถ่ายรูปตรงบริเวณหัวเรือค่ะ ทีละคนหรือว่าจะเป็นทีมก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็ค่อยๆลัดเลาะไปตามบริเวณต่างๆ แล้วก็ไปแวะสักการะศาลเจ้าพ่อจงโรงค่ะ ทางขึ้นจะค่อนข้างชันนิดนึง แป้งก็เลยไม่ได้ขึ้นฝากสามีขึ้นไปถ่ายมาแทน ส่วนแป้งว่ายมาจากที่เรือค่ะ ที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแล้วก็คนที่เดินเรือที่นี่ค่ะ จากนั้นก็เดินทางกันต่อค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆ อากาศดีดีสดชื่น เฮ้อ ดีจัง กลับมายังคิดถึงอยู่เลย อ้อ ที่นี่นะคะ ถ้าเวลาเรานั่งเรือ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ แต่อย่างที่แพภูตะวันจะมีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตของ เอ เอส ค่ะ แต่ว่าของ True อะ จะมีแค่สัญญาณโทรศัพท์ แต่มันบางมากอะ คือเด้งมาอีกทีจะกลายเป็น Missed Call ทั้งข้อความแล้ว
Good morning ค่ะ วันนี้เพิ่งตื่นหกโมงเช้า เพราะว่าวันนี้หกโมงครึ่งเขาจะพาเราไปนั่งเรือดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ไปตามดูกัน ไม่รู้ทัน
ลืมแนะนำไปเลยค่ะ นายหัวเรือตัวจิ๋วของแป้งค่ะ จริงๆจะมีพ่อเฒ่าของน้องเขาเป็นคนขับเรือนะคะ
จริงจัง
นี่คือผู้ช่วยตัวจิ๋วน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
กรุ๊ปของแป้งมาทั้งหมดสิบคน
ขึ้นได้เลยไหมอะ
แต่ว่าตื่นมาดูบรรยากาศตอนเช้าแค่คนเดียว หนึ่งคนถ้วนก็คือแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก็ในเรือก็จะมีพี่ๆน้องๆจากกลุ่มอื่นๆมาจอยกันด้วยค่ะ ความรู้สึกคือตอนเช้าอ่ะ อากาศเย็นสบายกว่าเมื่อตอนเย็นเยอะเลย แล้วก็มีหมอกเบาๆ ค่อยๆเห็นหมอกหนา จนขากลับมาถึงที่พักคือหมอกเริ่มจางหายไปแล้ว แล้วก็มีฝนโปรยลงนิดหน่อย พอให้กำลังเย็นๆชุ่มๆค่ะ เส้นทางก็ตัดเส้นทางจากเมื่อวานไปค่อนข้างเยอะ จะใช้เวลาเกือบๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่เป็นหนึ่งชั่วโมงที่ใช้คำว่าสวยได้คุ้มอีกแล้ว สวยสิ้นเปลืองมากเลยอะ เหนื่อยกับการพูดคำว่าสวยมากเลยอะ <chuckles> อยากให้ลองมาเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ เราจะชอบมากๆ อย่างการที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ถ้ามองให้เป็นข้อดีก็คือ มันคือการพักผ่อนทิ้งตัว ไม่ต้องเล่นโซเชียล ไม่ต้องเปิดดูนู่นนี่ แค่อยู่กับคนที่เรามาด้วย อยู่กับคนข้างๆ ก็แฮปปี้มากๆแล้วค่ะ ขอตัวไปแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวสำหรับทริปหน้าก่อนนะคะ ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ